สวัสดีค่ะชุติประภาอนุยนะคะค่ะวันนี้อนุยนะคะก็มารับเข็มนะคะที่อีกตำแหน่งหนึ่งก็อยากจะบอกว่าทุกอย่างทุกผลงานไม่ว่าจะเป็นยอดขายซึ่งมีของสั่งนะคะจากลูกค้าทุกวันแล้วก็การที่มีคนสมัครเข้ามานะคะเขาเรียกว่าการทำงานแบบง่ายๆตามแบบออนไลน์นะคะหลายๆคนทำออฟไลน์ทำทั้งออฟไลน์และออนไลน์ค่ะเพราะฉะนั้นในออนไลน์นี้เราขายแบบไม่ต้องขาย แล้วขายยังไงให้ได้มากกว่าหนึ่ง คนหนึ่งสั่งสี่นะคะไม่ได้สั่งหนึ่งเดียว และชวนแบบไม่ต้องชวน3คอร์สนี้จะช่วยคุณทำงานง่ายที่สุดนะคะด้วยวิธีการง่ายที่สุดถ้านุ้ยทำได้ทุกคนทำได้ค่ะถ้าสนใจนะคะทักเข้ามาค่ะตามหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนะคะ